Realme C ห้าห้า ปรับราคาท้าฝนเหลือเพียงแค่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ในช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจก็คือตัว Realme C ห้าห้า ในรุ่นของ แรม หก กิก นะครับ หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตอนนี้เนี่ยเขามีการปรับลดราคาเหลือเพียงแค่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ โดยโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มีหลายอย่างนะครับที่ให้ความน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องหลังที่มีทั้งหมดถึง สี่ ฟีเจอร์นะครับ ในส่วนของกล้องหลังเลนส์หลักเนี่ย หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมี Dynamic RAM นะครับ ที่เพิ่มให้ RAM เนี่ยสูงสุดถึง สิบหก กิกด้วย ระบบการชาร์จที่เร็วถึง สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC และในเรื่องของแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ตัวเครื่องบางเป็นแค่ เจ็ดจุดศูนย์เก้า มิลลิเมตรนะครับ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ขนาดของตัวหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ กล้อง เอ ไอ นะครับ เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ และในส่วนของราคาเนี่ยก็จะมีในรุ่นของก่อนก็คือจะเป็นตัว Realme C ห้าสาม เนาะจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ตัวรุ่นจิ๋วอย่าง Realme C ห้าหนึ่ง นะครับ ก็จะมีในเรื่องของการชาร์จที่เร็วด้วยอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC นะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เรื่องของกล้องนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เขาบอกว่านำเสนอในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วย เรียกได้ว่าจัดราคามาหลายรุ่นเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น สี่ ห้าหนึ่ง สี่ ห้าสาม แล้วก็ สี่ ห้าห้า นะครับ ที่มีการปรับลดราคาลงมานะครับ ลดมา ห้าร้อย สี่ ห้าห้า เหลือ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สี่ ห้าสาม เหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ สี่ ห้าหนึ่ง เหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ก็สำหรับถ้าเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือในระดับเริ่มต้นนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ สามารถลองไปเล่นเครื่องจริงดูก่อนได้ สนใจก็ ลองตัดสินใจซื้อกันได้นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย